เอาศีล 8 เบิ่งติล่ะ คันอยากรวย เขาไปขอพรหลวงพ่อ หลวงพ่อบ่ได้บอกหยังนี่ บอกแต่รักษาศีล หลวงพ่อก็เป็นตาเฮ็ดอยู่ตัวนั้นเนาะ ศีล 8 มีโตใดแน่ล่ะ ศีล 8 ก็บ่ให้ฆ่าสัตว์ ยุงก็บ่ให้ตบ มดก็บ่ให้ฆ่า ตายละอยู่บ้านน่ะยุงหลายพะโล้เด้อ หลวงพ่อ ข้าน้อยบ่ตบ ใส่ใบก่อนได้อยู่บ่ ใส่ใบก่อนมันก็บาปคือเก่า ตัวไปสีดใส่มัน โง่กว่ายุงปานนั้นซั่นบ่ เปิดมุ้งขึ้นกระเป๋าพัดลมใส่มันก็เบิดตัวยุง โอ้ย มันคือคักแท้เนาะบาดนี้ เฮ็ดเอาติล่ะคันอยากได้ ข้อ 2 บ่ให้ลักทรัพย์ ข้อนี้พอได้ ข้อ 3 บาดนี้ บ่ให้นอกใจผัวเปลี่ยนใหม่ คันศีล 8 บ่ให้นอนนำกัน ตายแล้วเด้อ ข้อนี้แฮงยากกว่าหมู่เด้อว่า เป็นอีหยังสิยากกว่าหมู่ ยากตัวผัวข้าน้อยเมามา มันบุกแหลกเลยเด้อ มันบ่คิดเด้อวันพระวันเจ้า มันแก้ขาเลยเด้อบาด ก็บอกกันติละ 7 มื้อก็สิพอตายอยู่บ่ ต้องไปเจรจาแล้วข้าน้อย ไปเว้าเอาแต่ตัว บ่ให้นอนนำกัน บ่ให้ตั๋ว บ่ให้กินเหล้า บ่ให้กินข้าวเกินเที่ยง บ่ให้เบิ่งหนังฟังเพลง บ่ให้ทาแป้ง บ่ให้ทาสลิงงิก ข้อใดก็เป็นตาเฮ็ดอยู่หลวงพ่อ ข้าน้อยมาหนักใจข้อเดียว ข้อใด นอนนำกัน ไปเจรจาเอา <laughs> เพิ่นก็ฟ้าวไปเว้าให้ผัวเพิ่นฟัง เฒ่าไปหาหลวงพ่อบุญเสริม เพิ่นบอกบักจูบรักษาศีล 8 เฮาละว่าแต่หลวงพ่อเพิ่นบอก บ่แม่นเด้อ มันถืกเองมัน มันรักษาศีล 8 หลวงพ่อว่าเฮาเป็นหนี้หน่อยๆ หนึ่ง เพิ่นให้รักษาอยู่ 7 มื้อ เอาเนาะเฒ่าเนาะ เอาก็เอาแต่เจ้าผู้เดียวแล้ว ข้อยบ่เอาแล้ว แต่ว่าห้ามเจ้าไปนอนวัดเด้ หลวงพ่อเพิ่นก็บ่ให้นอนวัดหรอก ถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าบุญบ่ได้อยู่วัดดอก ถ้าบุญอยู่วัด หมาเข้าวัดก็ได้บุญเบิดคือโตติ เพิ่นว่า มีโตใดแน่ล่ะศีล เพิ่นก็บอกศีล 5 บ่ให้ฆ่าสัตว์ บ่ให้ลักทรัพย์ เจ้าเฮ็ดผู้เดียวเด้อ ข้อยเฮ็ดบ่ได้ แล้วศีล 8 มีโตใดแล้ว ศีล 8 ก็บ่ฆ่าสัตว์คือกัน ข้อ 1 ข้อ 2 ก็บ่ได้ลักทรัพย์ แต่ว่าข้อ 3 บัดนี้บ่ให้นอนนำกันเด้ บ้า พระยังสิบ่ให้ผัวเมียนอนนำกัน บ่ให้นอนนำกัน 7 มื้อ บ่พอตายดอก ถ้าเจ้าบ่เป๊กเหล้านะ ถ้าเอาแต่เบียร์ก็คือสิบ่รุนแรงดอก ว่าซั่นสิเอาแต่เบียร์กระป๋องเดียวก็พอ เมียเว้าให้ฟัง เฮ็ดซะเฒ่า เฮ็ดเลย มันสิได้เบิดหนี้เบิดสิน